อนก่อนที่จะไปคิดไปโทษคนอื่นเขานะรู้จักไหมเนี่ยเตือนตัวเอง รู้จักเอาเขียนลงไปข้อที่หนึ่ง ในสมุดเขียนข้อความนี้ลงไป อ่าไปนั่ง เดี๋ยวถ้าซนอีกจะโดนให้รางวัล เขียนข้อที่หนึ่ง รู้จักเตือนตัวเองดีกว่าคิดแต่จะโทษผู้อื่น ครูอธิบายตั้งใจฟังไหมกลับบ้านที่ทำด้วยตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพี่พึ่งพ่อแม่มีไหม นั่งหลับ เมื่อเช้าครูผ่านมาครูก็เห็นนะมีคนนอนหลับด้วยอะเรียนหนังสือหลับได้ยังไง ใช่ไหมพี่พัฒน์เออนะพ่อแม่ให้มาเรียนหนังสือมานอนหลับได้ไงอะลูก แล้วพอถึงเวลาทำข้อสอบไม่ได้ได้คะแนนน้อยโทษใครอีกผู้ใหญ่ครูหน่อยนี่แหละมันไม่ได้เรื่อง เห็นไหมเออนะ มันต้องหัดเตือนตัวเองลูก เรียนคือเรียนเล่นคือ เล่นเออเนี่ย ต้องรู้จักเตือนตัวเองก่อนที่จะไปโทษคนอื่นเขานะ เขียนด้วยที่ครูจุดๆไว้เนี่ยเขาสอนอะไร เขียนแสดงความคิดเห็นด้วยเขาสอนอะไรข้อเนี้ยทำไมอะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เอาสักทีหนึ่ง มันแหลมไหมเนี่ยมันแหลมไหมดูที่พี่เลนไหมเพื่อนเธอ มันพี่เลนไหมอะ พี่เลนนะเนี่ย นี่นี่ เออนะมันด้าจิ้มลูกตาบอดเนี่ย อืมใช่ ครูไม่พาไปหาหมอนะบอกก่อนอ้าว เขียนลงไป เขาสอนอะไรเขียนลงไปด้วยค่ะ เขาสอนอะไร เออข้อความเนี้ยเขาสอนอะไรนักเรียนเขียนลงไปค่ะ ลองดูซิ สอนอะไรนักเรียน แต่ที่ครูจุดๆให้เธอตอบนะ ว่าข้อความนี้เขาสอนอะไรนักเรียน มีไหมว่าตื่นเองอาบน้ำเองทานข้าวเองทำการบ้านเอง ไม่ต้องให้แม่มาคอยเรียกให้เอาไม้กายสิทธิ์ไปถึงเตียง นะคะ ไหนใครคิดไม่ออก เขียนไม่เป็นเสร็จแล้วเนาะอ่า เสร็จยังข้อหนึ่ง ข้อสองยาวนิดหนึ่ง ให้รู้จักคิดอ่ะ เสร็จยังข้อหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วนะ ไม่ใช่ลอกแต่ข้อความนี้ไปแล้วบอกคุณครูว่าเสร็จแล้วนะตัวเอง <laughs> เขียนไว้ด้วยนะว่าเขาสอนอะไรนักเรียน อืม เออ ไม่ใช่ลอกเสร็จแล้วส่งครูไม่ใช่นะ เอาไปข้อสอง ไปข้อสองได้ยัง ครับอ่ะข้อสองยาวนิดนึงแต่ให้ตั้งใจ อ่ะ จงคิดก่อนถาม จงตรองก่อนตอบ จงรอบคอบก่อนทำเขาสอนอะไรนักเรียน อ่ะตอบคุณครูก่อนตอบคุณครูก่อนตอบลงสมุด จงคิดก่อนถาม จงตรองก่อนตอบ จงรอบคอบก่อนทำหมายความว่าไง หืม อืม ทำไมคะ ให้นักเรียนรู้จักคิด ใช่ไหมคะคิด ให้ฟังครูแล้วรู้จักคิดก่อนจะถาม เออจะถามว่าอะไรก็คิดไต่ตองให้รอบคอบก่อนแล้วก่อนจะตอบเวลาคุณครูถามก็ต้องทำไมลูก คิดให้รอบคอบก่อนจะตอบคุณครูอย่าตอบแบบกำปั้นทุบดินไม่ทราบครับ หนูไม่ทราบค่ะหนูไม่รู้ค่ะเออนะเขาเรียกว่าตอบแบบกำปั้นทุบดิน อย่าไม่รู้อย่างเดียว จงรอบคอบก่อนทำหมายความว่าไง เวลานักเรียนทำเนี่ยเขาให้ทำแบบ เออมีความรอบคอบคิดพิจารณา ใช่ไหมหรือตอบมั่วๆเดาๆเอาส่งเดชและจะคะแนนได้คะแนนเยอะได้ไหมกิติพร เออกิติพลได้ไหม เออฮะ เอาเขียนลงไป แล้วก็เขียนบอกครูว่าเขาสอนอะไรนักเรียนบ้าง จงคิดก่อนถามเวลาครูทุกท่านอธิบายต้องคิดตามมันครูบอกแล้วไงตาดูหูฟังสมองต้องเออคิดตามไปด้วย เหมือนกสิดิตเขาถามครูเนี่ยปตทแปลว่าอะไร ทราบไหมห้องเนี้ย ทราบไหม รู้จักไหมสถานที่นี้เขาขายอะไร ขายอะไรคะ อ๋อผู้หญิงตอบได้ผู้ชายตอบได้ไหม ไม่เคยออกจากบ้านเลยเหรอไม่รู้จักเลยเหรอเขาขายอะไรผู้ชายไม่รู้จักกันเนาะ เขาขายอะไร ขายอะไรอ่ะ เออขายน้ำมัน น้ำมันจากคำเต็มๆว่าอะไรอ่ะปตทมาจากคำเต็มว่าอะไร นะปั๊มน้ำมันใช่ที่ไหนแล้วลูกเอ้ย เนี่ยไม่เคยดูเลยเนาะ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรอ่ะห้องเนี้ยครูเฉลยห้องนั้นไปแล้วเขาถามมาห้องสี่ทับสอง แปลว่า แปลว่าอะไรปต ตัวทอข้างหลังแปลว่าอะไรอ่ะตัวทอข้างหลังแปลว่า <laughs> เออนี่แหละเขาเรียกว่าต่อกับมั่นรูปดินมันย่อมาจากคำเต็มว่าอะไรล่ะอ้าวตัวทอทหารแปลว่าอะไรข้างหลังอะ เที่ยว เออ <laughs> แปลว่าอะไร เอาไม่บอกแล้วล่ะถ้างั้นอะไปค้นเอาเองนะตอบว่าเที่ยวได้ไปค้นเอาเองเลย ครูไม่บอกแล้วแหละ เออไปไปดูเองก็แล้วกันจะได้จำถ้าบอกแล้วไม่จำ หน้าปั๊มก็มีเขียนไหม มีไหมมีอ่ะนักเรียนไม่สังเกตเองอ่ะ ใช่ไหมรัชชานนท์ สังเกตอย่างเดียวขนมอยู่ตรงไหนเนาะ ร้านขนมอยู่ตรงไหนร้านไอศครีมอยู่ตรงไหนอ่ะ เอาเสร็จยังข้อที่สอง อ่ะไม่บอกเลยนะไปค้นเอาเอง เสร็จแล้วนะ อีกข้อหนึ่งอ่ะพี่ขออีกข้อเดียว ข้อเดียวข้อที่สาม ข้อสอนอะไรอ่ะอ่านดิ อ่าเขาบอกคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก จริงไหม เออจริงเอาเขียนลงไป จริงเพราะอะไรให้เหตุผลด้วย คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เขียนไปแล้วก็ตอบมาด้วยจริงเพราะอะไร ขนาดใครลูก พ่อหลวงเราใช่ไหมทำดีที่สุดยังมีใครว่าอีก โอ้ยังมีคนว่าท่านเลยเนาะ ใช่ไหม ใช่เอออ่ะ ปัญญาวุฒิเอ้ยเขียนลงไปลูก อ่า นักเรียนบอกจริงแล้วให้เหตุผลมาด้วย เขียนได้เขียนเสร็จยังถ้าเขียนเสร็จแล้วนั่งตัวตรงเอาไปตอบที่บ้านมาก็ได้ค่ะเอานั่งตัวตรงค่ะ นั่งตรงตรงค่ะ เขียนข้อความนี้เสร็จแล้วนั่งตัวตรงเอาไปตอบเป็นการบ้านมาคุณครู เยอะไหมเนี่ย แน่แค่หนึ่งข้อเองนะ อ่ะก่อนจากการนั่งตัวตรง วัดป่ากับวัดบ้านต่างกันอย่างไร วัดป่า เน้น เน้น เน้นปฏิบัติวัดบ้าน อ่าเน้นเฉพาะนิสติแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือนำคำสั่งสอนของใครของพระเจ้ามาเผยแพร่อบรมสั่งสอนพวกเรานั่นเองนะคะต่างตรงนี้อย่าไปตอบนะต่างตรงที่ว่ามีต้นไม้ไม่ใช่นะลูกนะเอออ่ะเราพบกันใหม่ในวันจันทร์วันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ